อื่นน่าจะได้ออกดอกห้องตามเพิ่น
สาธุ คำลูกมาเดี๋ยวจะไปผูกเขาตายได้บ่เลย
เว้ยว่าไปละโลละเลว่าไปละ
ยาแม่เอ้ยเขาเจ้าอยู่สำบายอยู่เพราะว่าฝากไว้อย่างดี
สาธุและกี่ฮอดแห้งแม่กี่ฮอดดีแล้วนะ
เถื่อ
มันจะตายเป็ดไก่นั่นห้องยัวๆแม่เที่ยวไปจอบเลย
อืม เป็ดไก่ไผ
เข้าเพื่อนกับเข้าบ่ได้ของมันแล้ว
โอ้ยยีบาป
เออเข้าเพื่อนกับเข้าบ่ได้กับแจบัดนี้แล้วให้อยู่นอกพี่แล้ว
โทรโทรให้แม่เท่าเท่เนาะพี่น้องเพิ่นคิดฮอดลูกเพิ่นเพิ่นโทรหาสาวลุงก็ขอบใจสาวลุงที่เพิ่นเป็นอัน
เออ เออขอบใจเด้อติดตามแน่มึงแน่ฝากแน่
ธุระให้
จ้าจ้าจ้าบ่ยากดอกตอนนี้เขาเจ้าก็บ่ให้ใช้โทรศัพท์เนาะ
เออแม่โทรไปติดนั่น
มีแต่เพราะว่าเออไป
มือจนห้อนโทรของมันนั่นก็ของคนนี้บ่ติดได้ได้ซะแม่สิตายจนมึนบ่ได้บ่ได้กินข้าวก็แต่วานนี่
ยังแม่
บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวเพิ่นก็ค่อยปล่อยมาเนาะ
ถูกแล้ว
จะดูแลอย่างดีอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มีโทษหนักนะเพิ่นบ่ได้มีโทษหยัง
สาธุ อืม
เพิ่นมีแต่เพราะว่ามากับหมู่เนาะหมู่จ้างมาแหละก็เป็นจังซั่นมันก็ธรรมดาแหละแม่
สาธุแล้ว
อืม
เบิ่งให้อย่างดีบอกเขาเจ้าเบิ่งอยู่
คำบ่เป็น สาธุขอบมุกขอบใจหลายๆ
เดี๋ยวเขา น้ำจ้ะเอาเขาน้ำไปส่งอยู่จ้ะไปส่ง
แม่ให้อันก็สิเป็นอื่นบ่ได้กินข้าวกินน้ำสิตายเลยแต่บ้านสิบอกเขาได้เฮ้ยเดี๋ยวได้เต็งคนพยาธิได้
ไปส่งให้ แต่ว่าบ่ได้เบิ่งบ่ได้เห็นน้องชายน้องชายอยู่เด้อค่ะ
อืม สาธุแล้วกันอยู่ดีมีแฮงก็ได้กันว่าเพิ่นผูกเพิ่นมัดอืมพามีกับเท่าเท่แล้วลูกแม่นะ
คามีกับเท่าเท่
จ้ะ
สิเป็นอื่นแน่
จักสิว่าเนาะแม่เนาะน่าอยากเป็นเนาะ
อืมสิฮอด สิฮอดแล้วมือเฮือนก็เย็นจะว้อยส่งเสื้อตากเปื้อนแม่นะให้จะตายให้คือคนตายนี่สิฮอดอืม
โอ้ยธรรมดาเออก็สิบ่ห่วงเนาะลูกเนาะ
อืม อืมโทรบ่ติดนั่นยังสิเป็นอื่นเลยสิตายเขาเลย
ขนาดหนูโทรยังห่วงเนาะ
อืม
อืมกูบจังเขาเลย
อืมมื้อจะได้เมื่อดอกแม่เอ้ยมื้อจะได้เมื่อ
คือ สาธุลูกเอ้ย
เพิ่นให้เสียเงินอยู่บ่พี่ลุง
อ่าอ่ามื้อบ่ได้เสียเงินจ้ะเพราะว่าเพิ่นปรับไปแล้ว
โอ้ปรับ
สาธุ
ปรับอยู่ไส
อ่าถามเพิ่นพวมกี้นี่เนาะถามอยู่หน้าห้องคุมเนาะเพิ่นบอกว่าอ่าตอนที่ว่าเขาจับน่ะคือเขาปรับไปแล้ว
เออคู่ละ
อ๋อ
หกหมื่นเขาเอาเอานักร้องคนละหกหมื่น
หมื่น หกหมื่นหกคนน่ะ
อืม
ตอนนี้เหลือแต่ เออเออคนละหมื่นตอนนี้เหลือแต่อันเขายังสิเคลียร์กันอีกนะบ่ฮู้ว่าขั้นตอนของไผเป็นอะไรนะ
เออเออ
มันเข้าสู่กระบวนการแล้วมันก็อย่างเราก็ต้องทำตามขั้นตอนเพราะว่ามื้อนี้ก็ที่ว่าเพิ่นถือกุมกุมจับโตมาตั้งแต่มื้อวันศุกร์เนาะแล้วก็ตื่นมาก็เป็นวันหยุดวันหยุดวันหยุดเนาะถ้าเป็นนายจับเขาก็สิบ่ปล่อยให้เมื่อตามปกติ
แม่นคำเว้าสิน่ะแม่นั่นคือไม้ออกแน่หัวแล้วคำเว้าคัดยิ่งมันมานั่นแม่สิตายก่อนเลย
แต่นาย
<laughs>
คือสิแม่ไม้ออกแน่อืม
เออ เอากึ่มก็บ่ไปหา
โอ้ย
บัดนี้เห็น
แม่บ่เท่แต่หึงเนาะ
เห็นอยู่บ่เขาน่ะ หากบ่ได้เห็นเขาบ่ว่าลูกเขาไปเบิ่งนะไปส่งเขานะ
โอ้ยหนูหนูไปนั่นหนูไปน่ะบ่พ้อน้องจักเทื่อมันบ่ตรงเวลาเพราะว่าบ้านหนูก็อยู่พี่อยู่ทางธาตุพนมพี่แม่
เพิ่นอยู่ไกลเด้
เออ
หนูก็ต้องเข้า
เพิ่นไปส่งข้าวให้
เออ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 อืม
มุกดาหาร เออมันก็เลยบ่ตรงเวลาเขาให้เขาอ่า
อืม
มีแต่รอว่าฝาก
โอ้ ก็ได้พี่ลุงได้พี่ลุงส่งให้แล้วก็ดีอหลี
กับข้าวเสื้อผ้า น้ำ
ก็ถูกแล้ว
ล้อยังวะ
เออมื้อแล้ว
ให้ร่ำให้ชูให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเอ้ยเบิ่งน้องนุ่งก็ได้
สาธุแม่
อืม
เพิ่นก็บ่ได้อีสร้างน้ำดอกพี่ลุงอ่ะเพิ่นอีตน
ก็ญ้อนว่าต้นกันนี่แล้ว
อืม
อืมพอเพิ่นเคย
ถ้าบ่ลืมบุญลืมคุณดอกมาน่ะแม่สิบอกดอก
เพิ่นเคยจ้าง
เขาดอก
เพิ่นเคยจ้างน้องเท่น้องพามีไปร้องกับจันอนากับ
อืม แม่น่ะนี่ขี้ฮ้อนมาอยู่บ่ได้นอนใจสิถูกสิขาด ฮอดลูกน่ะแต่เก่าน่ะโทรมื้อหนึ่งสองสามเทื่อโทรหาลูกน่ะมาบ่หามซั่นซี้
แม่เอ้ย จักไผสิสิเปิดใจสิหลุดสิขาดเนาะมาฮอดนี่เขาก็โทรหาเอื้อยว่าเอื้อยเฮาน่ะถูกตำรวจจับว่ะ
เออ นั่นแหละจังว่า
อ้าวทั้งนี้บ่เอื้อยก็บ่ได้อยู่ซื่อๆก็โทรหาผู้นั้นโทรหาผู้นี้
อืมเพิ่นไป
อันขายเฮ็ดเพาะอยู่กับลูกค้าก็เต็มอยู่
เพิ่นไปกับไผแหน่เพิ่นไปนั่นหมวดเพิ่นนั่น
ค่ะ จักสิว่าแนวใด
ลูกจักอยู่บ่หมวดเพิ่นไปนั่น
โอ้ยเจ้าหูจักแต่ท้าวพามีกับนางยกนางทิพย์แหล้วปู่ข่อยเคยจ้างมานี่แหละแม่
เออเออเออกะหันน่ะบ่จักติ
อันตอนเช้าอันทำก้อนน่ะบ่จักเพิ่นบ่เคยรู้จักเพิ่น
เออมันยิงจักคนไปนะ
สิบ่แม่นสิมีสาวลำดวนสาวลำละครแล้วก็ อันสาวทิพย์
อ่า
สาวยกมีที่
มีแต่ผู้หญิงหมดนี่เนาะผู้ชายเท่าซุมเพิ่นสองคนนั่นเนาะ
โอเคอันเดี๋ยวเฮาสิเว้ากับเพิ่นพี่พี่ลุงแป๊บหนึงมาเออพี่ลุงหนูขอถามหน่อยว่า
อ่าๆๆ
อัน หนูขอถามเนี่ยว่าคดีเนี่ยถือคดีหยังเพราะว่ามีมี เอฟ ซี บางคนเนาะ มาคอมเมนต์ในคลิปเฮาว่าเออให้ลบคลิปที่เฮาเคยถ่ายพามีกับอันอาจารย์บุญยุเพราะว่ามันเป็นเวทีของคนไทยที่คนไทยต้องแสดงนู่นนะคะมันไม่เกี่ยวมั้งเพราะว่าอันนั้นมันเป็นคนละงานกัน เพราะว่า
มัน
งาน
มันบ่แม่นคดีหยังบ่คดีน่ะตอนนี้คือเขาว่าลักลอบเข้าเมืองแล้วก็มาหารายได้เนาะ
อืม
โดยที่บ่ได้แจ้งเนาะ
อืมอืม
แล้วก็บ่มีจดหมายว่าสิแจ้ง
เขาบ่ฮู้เด็กน้อยเนาะ
อ่าตำรวจเนาะกับการคือผู้ใหญ่บ้านแบบนี้อะนะบ่มี
อืม อ๋อ
การขอใช้เสียงเนาะเท่าที่รู้
แบบเขามาเข้า รอบๆเฮานั่นเนาะ
อืม
เขาบ่ฮู้ไปจักไปสั่งเด็กน้อยนะว่าไปได้น่ะไปนะเนาะ
โอ้ยเขาเคยไปกับพี่ลุงไงความหมาย
เออ
อืมเขาเคยกันกับผู้นี้เห็นแจ้งนะผู้ใหญ่นี่นะ
เออ พี่ลุงแล้วเขาก็แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไปกันได้เหมือนกับหนูหนนะแมนบ่ล่ะ
นี่แม่นเพราะ
ก็คง
นั่นแล้ว
ว่าถ้าเราสิจ้างมานี่เราต้องขอบเบิดนะหมายความว่า
แม่นน่ะแล้ว
ต้องแจ้งหน่วยงานรัฐรัฐและก็ราชการทุกหน่วยงานเพื่อที่จะนำนักร้องมาว่างานอะไรแล้วก็ขออนุญาตใช้เสียงเพราะว่า คนอื่นที่ที่เขาไม่ได้ร่วมงานกับเราเขาอาจจะรำคาญเขาอาจจะแจ้งก็ได้แบบนี้นะหรือว่ามันเป็นกรณีอื่นใดเราก็ไม่รู้อะนะนะเนาะ
อ๋อ แต่ว่า
เขาก็จะควบคุมจับกุมแหละ
แต่ว่างานที่เราเคยไปถ่ายมันไม่ได้เกี่ยวกันใช่ไหมมันไม่ใช่ว่าเอออันนี้เวทีนี่มันเป็นเออแบบมีคนมาคอมเมนต์ว่า
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
งานนี่เป็นอ่านยังเกาะอ่าเขาเขาอันยังเกาะให้คนไทยเท่านั้นนู่นนี่
ตอนที่เขาโดนจับอ่ะ งานที่เขาโดนจับนะมันจะเป็นงานเฉพาะธุรกิจส่วนตัวของเขาเขาก็เลยแบบไม่ได้ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่หรืออะไรสักอย่าง
มันพิษนั่นแล้วเนาะ
คนขางเคียงนี่นะ
อ๋อ
แต่ว่างานที่ครูจ้างนะก็คือเป็นงานบุญประจำปีงานบุญบ้านแต่เจ้าของงานหรือว่านายจ้างต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกหน่วยงานให้ทราบอะนะ
อืมอย่างเราไปนี่เราก็ไม่ได้แบบไปลักเฮ็ดเฮาผัดรู้จักเบิดเนาะ
แม่นตอนที่เอื้อยจ้างนะคือเอื้อยบ่ได้ลักเฮ็ดก็คือจ้างแบบโปร่งใสให้ทุกคนยินยอมเบิดจึงจังเอาเขามาแบบนี้แต่นั่นคือเขาไปกิจการของเขาเองเพื่อจะขายไลฟ์สดหรืออะไรของเขาก็แล้วแต่ตามที่ข่าวว่าเนาะอันนี้บอกตามข่าวเด้อเพราะว่าเราก็บ่รู้คือกัน
อ๋อ อืม เอ้า พี่มันออกข่าวอยู่ติหนูบ่ได้เบิ่งเด้อจักข่าวช่องใดล่ะ
สองวัน
โอ้โฮไม่ทัน <laughs> ช่องวัน
ออกข่าวแล้วแม่จังให้นะอืม
<laughs> บัดนี้แล้วบ่บัดนี้แล้วบ่เทกับบ่พอมีสิดังใหญ่เนาะออกข่าวช่องวันบัดนี้ว่าคันหนูแล้วเว้าอยู่ว่าคำดังคำดังเป็นผู้แตกกันเป็นเน็ตไอดอลมีคนติดตามเป็นแสนเป็นล้านก็อย่าลืมพี่ลุงเด้อผู้ไปส่งข้าวให้กินหนูว่าอยู่คุกหนูสิย้ำเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นออกมานี่เนาะหนูว่าหนู
ย่ำโลดไม่เขาลืมบุญลืมคุณเจ้าดอก
เออ ซุ ซุอันซุ
เพราะว่าเขาซุ่มถือจ้างนี่เขาเจ้าจะบ่รู้เรื่องหยังหรอกว่าแต่จ้างเขาก็ไปเขาก็บ่มีความผิดแหละเนาะ
แม่นเขาไม่รู้เรื่อง
เขาก็บ่ได้ตั้งเขาหาเงินเนาะว่าแต่จ้างเขาเนาะเขาก็เข้าใจว่าเออไปได้ทุกที่แหล้วจ้างเลย
อืม
ก็ไปของเขามีหนังสือได้ค่ะ
เพิ่น อันวันนั้นน่ะหนูไปหนูหนูกำลังถ่ายคลิปเด้อหนูกำลังพูดไปด้วยวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะอันเพิ่นก็พูดกันเนาะยุพามีนะวันที่จะไปเข้ากลุ่มมันกลุ่มปิดนะเพิ่นว่าขอติดรถไปนำข้อยมื้อข่อยไปขอนแก่นน่ะเด้ข่อยก็เอารถเอารถมอเตอร์ไซค์เพิ่นอยู่ข่อยไปห้านข่อยฝากข่อยก็โอเคไปไปติดรถก็ข่อยแล้วเพิ่นก็ถามว่าเออเออเออกึมเจ้าเฮ็ดประกันอันนี้หาเฮ็ดจังได๋นู่นนี่นั่นก็ข่อยก็แนะนำเพิ่นว่าเออเฮ็ดของไทยประกันของเจลุงว่าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่นก็ดูแลดีนู่นนี่นั่นไปหาหมอก็บ่ได้เสียเงินเข้าโรงหมอก็บ่ได้เสียเงินยิ่งเราเป็นคนต่างด้าวเราสามารถไปใช้บริการได้เลยแต่ว่าก็คือผลดีก็มีเงินเก็บพร้อมนึกว่าสิเนาะแล้วก็มีประกันหลายอย่างโรคร้ายว่าเป็นโรคร้ายเขาก็เว้าให้ฟังว่าโรคนั้นโรคนี้ก็ได้เงินอ่าเฮาเฮาก็บ่รู้ดอกว่าไผสิเป็นแต่ว่าเฮาก็ป้องกันไว้สินะเฮาว่าน่าสิบ่แพงนะสภามีก็ประมาณปีหนึ่ง สองหมื่น กว่าบาทเพราะอายุก็ยังน้อยอยู่ก็เลยสินะเออๆเดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเพิ่นว่า
อืม
ก็เว้าเรื่องถึงว่าอันไปกินยาอันกินอาหารเสริมกิฟฟารีนผมปงเพิ่นว่าก็ดีขึ้นแล้วเดี๋ยวสิเอาไปขายนำเพิ่นก็ว่าเฮาก็พยายามแบบว่า
เออเวซิ่งคอลลาเจน
เออเราก็แบบว่าเป็นน้องๆเราก็แนะนำเรื่องการค้าขายมีให้มีรายได้เนาะหลายๆทางบ่ว่าจะเป็น YouTube บ่ว่าจะเป็นอันอ่าแบบว่าคือจั่งอ่าขายอาหารเสริมเฮ็ดเครือข่ายก็แนะนำน้องๆเขาแล้วก็บัดนี้ก็เว้ากันนั่นแหละก็บ่คิดแล้วว่าเออคือไปบ่เพิ่นว่าคือแบบมื้อนี้อ่ามื้ออื่นเนาะเพิ่นสิเพิ่นสิเฮ็ดเนาะเพิ่นสิไปงานแสดงก็เลยว่าปกติก็ไปนำกันทุกงานบ่ค่อยพลาดเนาะอยู่ไทยหั้นนะก็เอ๊ะจักเป็นหยังค้านๆบ่แม่นงานเจ้ลุงบ่
มันป่วยอยู่ด้วย
เอออยู่อยู่อยู่นิคมคำสร้อยเพิ่นว่าคือในใจเนี่ยก็บ่แม่นงานเจ้ลุงเนี่ยบ่ไปดอกสินะเพราะว่าไปแต่เก่าก็คือแบบมันไม่ได้เงินเนาะก็คือไปถึงว่าใจเราอยากไปแม่นบ่ล่ะ
มันเหมาะ อืม
เออใจถึงใจถึงกันเนี่ยก็เลยว่าเออไปแต่ก็เลยว่า
ค่ะ
ไป
บ่บ่บ่ไปดอกว่าคัน
ไปแล้วท่านนั้นขึ้นร่องขึ้นลำทำนะหากขึ้นแต่มันหำเลยเขาว่า
บอกแม่เพิ่นเด้อว่าอย่าให้ถอมือเขาเจ้าก็เมื่อและล่ะ
สาธุ
อ๋อ
ลูกเอ้ยแม่นดิงใครอยู่
ให้มาตื้อมาตีหนูเอาไปยังวะ
อืม คือปฏิแล้วให้เลยฮอดลูกเนาะ
ให้แล้วมันว่ากิโลโลเอา
อย่ามาได้มา ถ้าจะไปจอบพยายามกับบ่แม่นบ้านเฮาเมืองเฮาจักอยู่สิใดบ่จัก
ฮันแหละเพิ่นบริษัทหาเฮาเฮาทันทีเฮาก็ไปอยู่หมู่นะเบิ่งถึงจับเฮาเราอยู่ไสเฮาอะเฮาก็
อืม
จับเขาจับ
โทรหา
อืม
พวกหายใส่โทรศัพท์
เอาโทรศัพท์เพิ่นเอาโลดบัดนี้
มันละ
อืม
เขาให้โทรมาก็ภาพเดียวนึงได้
เออเขายืดให้
ไม่พูดถึงว่าอันคนละหมื่นก็โอเคอยู่บ่ได้หลายแต่เขาก็แบบว่ากสิแบบว่าตักเตือนเนาะมื้อหน้าสิเข้ามาจังใดโน่นนี่นั่นเนาะ
อืม หกหมื่นเฮ้ยตกมือนั่นน่ะ
มันมันก็คือว่าโทษฐานใดมันเป็นโทษของมันอยู่โทษฐานที่ว่าบ่ได้มีหนังสือบ่ได้แจ้งบ่ได้ขออนุญาตอันนี้มันแม่นความเขามันเป็นกฎหมายอยู่แล้ว
อืมมันผิดตัวนั้นแล้ว
อืม
มานี่นั่นบัตรบัตรท่องเที่ยวเพิ่นเว้าน่ะเขาโทรมาน่ะมาท่องเที่ยวบัดไป
อืม
บัตรคนท่องเที่ยวของตัวมันไปถือกฎหมายอยู่
พากันไปหาทำงานทำทำงานนะเขาไปหาร่องเนาะ
บัดบัดเวลา
เขาปรับตัวนั้นแล้วว่า
เวลานางกึ่มไปกับอันนางลุงนะว่ามีแต่รปภอีสังบ่แม่นป้องกอป้องกันตำรวจทหารสวัสดีสวัสดีมีทั้งรถอันกู้ภัยมาเตรียมคนยิงกันตีกันเขาสิเอาไปเฮาแล้วว่า
อืม บ่อนนั้นน่ะว่าไปตามรถเขานั้นเต็งไห้อันคนแตกอุ้ยเขาว่าผีเขา
เอ้า เฮาว่าคือมาดีแท้เฮาว่ามีรถกู้ภัยมารอเอาเอาไปโรงพยาบาลโลดเนาะแบบบ้านเจ้าเนาะ
คนเขาแตกเขาเฮือนเขาได้เต็งไห้อุ้ยอุ้ยนี่หารถมานี่รอได้เต็งเพื่อสิขาดได้เฮ้ย
พิจินาว่า พิจินาว่าเว้ยแบบไม่ไม่บ่ว่าอะไรว่ามีทั้งรถอันกู้พงกู้ภัยมีทั้งรถอันพยาบาลเลยเตรียมสิเตรียมสิเอาไปโรงพยาบาลน่ะนะเขายันตีกันเนาะ
อืมลูกหลานบ่ อืม ว่าแล้วบ่เข้าบ่แรงจะเชื่อเวมาหาแม่สิแล้วก็เย็นจะบ่ได้ให้
มือมือที่เฮาไปหั้นนะมันคนละอย่างกันเลยว่า
มันเป็นจังซั่นแหล้วเขาก็มีบริการเนาะเขาเฮ็ดถูกต้องเขาก็มีนายมีเนอมาเบิ่งได้
แล้วบัดนี้นะเป็นได้ ที่บ่ได้
เออคือพี่ลุงก็ไปก็แจ้งเบิด
แต่ว่าถ้าเฮ็ดบ่ถูกต้องนะผิดกฎหมายได้
อันนี้ยังไม่ได้แจ้งจักเนาะ
บ่อันนี้ผิดกฎหมายหลักเฮ็ดอันนี้นะแบบว่า แบบไปคันว่าบ้านภาษาบ้านเฮาก็ไปอ้อมผาก็ร้องเพลงขายเบียร์ขายเหล้าจังซี่
เออรัก
อืมอืมอืมบ่แจ้งเงินผู้บ้านแต่แสง
นะแบบบ้านเฮานะ เออ
เขาเนาะ
บ่แจ้งบ่แจ้งบ่วันตาแสง
ขายเบียร์ขายเหล้า
อันนี้นั่นท่านหากร้องหาแต่มาต้องทำขึ้นร้องผู้เดียวเขาเว้าแล้วก็ฮุบโดดแล้วกัน
เดี๋ยวขายเบียร์ขายเหล้าเขาก็ยังแจ้งอยู่ได้เขาก็ยังถือกฎหมายอันนี้เขาลักเฮ็ดโดยของเขาเองแหละไปขาย
มันหลายบ่เนาะ
เสียงขายแผ่นเขาอันนี้น่ะ
ผู้ละหมื่น
อ๋อ
เสียแล้วนายจ้างนั่นเสียแล้ววันนี้นั่นเขาว่าสิมาเขาเว้านะ
เขาลักเฮ็ดเลยเพราะแหละนี่ขายเบียร์ขายเหล้าโอ้เขาเฮงออกค่ะ
แม่เอ้ยตำรวจจับหัวเพิ่นได้ร้องเพลงใช่เพิ่นเอ้า
อื ม
ใช่คือว่าสิมีบัตรอยู่มีอยู่ห่างมันแบบว่าบัตรอันท่องเที่ยว
อืมอืมอืมแต่ไอ้ต้นเขาอยู่ดอกค่ะก็เป็นบทเรียนเนาะ
เขาเว้าสินะ อืม
เออ
ให้เขาฮู้จัก
เออ เนี่ยแหละวันนี้นะ
อืม
เจ๊กึมเราก็ดีแต่นี่สิบอกให้
ยังอยู่ สถานีนะบ่เดี๋ยวนี้
เราซัพพอร์ตเลย
ยังอยู่แล้วตำรวจเนาะเมื่อได้เลยมาปล่อยจักได้เป็นว่ามื้ออื่นหาฟังเบิ่งฟังไปนี่แหละ
โอ้ยข้อยก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่อีตนเด้ไปบ้านเขาบ่จักหาจักสิบ่มีพี่มีน้อง บัดนี้ก็ผู้ซุ่มเซายกเซาเย็กก็สไตล์บ้านนอกบ่จักหาจักสิบเนาะเพิ่นก็สิว่าฮ้องแต่ร้องเพลงก็โอ้ยให้ได้จับไมค์นี่ก็บ่ได้สบ่ได้สอนนำหยังบ่ได้ทำกฎหมอกกฎหมายนางอะไรก็ได้
จักแล้ว ฮะ ฮะ ยังอยู่หากะล่องบ่ให้ล่อง หากะมาหำขึ้นผู้เดียวขึ้นห้านเขาว่า
ย้านเนาะแต่ย้านเออโอเคขอบใจหลายๆเด้อพี่ลุงเด้อผู้ใดพี่น้องอยู่ประเทศไทยเพิ่นอยากซื้อประกันน้ำเจลุงประกันอุบัติเหตุประกันสุขภาพก็ติดต่อเข้ามาได้ทางคลิปเอ้ยมัน
ตัว
ทางช่องเซากึมเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอาอันเบอร์โทรเพิ่นให้โปรโมทซอยเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อย
เอาไปกับไผนี่
ขอบคุณค่ะ
มีงาน
คือกันบ่จ๊ะเด็กน้อย
จ้า
ให้ประกันชีวิตขอบคุณค่ะ
วัยรุ่นคือกันเบิดไปยิง ไปยิงกับสี่
จ้าเท่านี้แหละ สบายดีขอบใจหลายๆ
จ้าจ้า
เออชักเครื่องมาไปเขารับประกันเนาะเขาเคลียร์
จ้า
อืม
เรียบร้อย
ไปนี่ก็ไปกับอันอาจารย์ยู่เราก็จ้างแบบถูกต้องตามประเพณี
แล้วเสีย
เสียไป
กฎหมายเขาอย่างแนวนี้
ค่าธรรมธรรมเนียมแหละเนาะ
แม่ไปครอบเนาะไปครอบไปบอก
แจ้งพระบันตาแสงรปภรปภอีสังหั่นนะ
เออมันนี่เลยอันว่าเอาไปนะนายจ้างเอาไปนั่นมันนี่เขายังไม่เขาจะปรับนั่นเชนบาทพวกปรับนายจ้างนะ
<laughs> เออปั๊บมัน
แล้วก็เสียแล้วมันนี่เสียแล้วมันนี่นะว่าสิขวมมาค่ะว่านะว่าสิมาเลยมาแล้วมันนี่นั่นสิแม่นเขาโทรรัดได้เนาะเป็นอย่างนี้บอก
อืม อืม <laughs>
จับอีก
บุบ ป้าป้าขึ้นรถเพิ่นน่ะ
เจ้าเข้าใจแล้วแม่แบบว่า
มานี่นั่นเขาท่านี่เห็นเขาเขาขึ้นรถได้นะเพิ่นตำรวจนะ
เออเขาคือบ่เห็นข่าวส่องได้นะ
ตำรวจตำรวจสองคนเขาช่องห่ำ
เออ
เอ้ข่าวไอ้โหน่งบอกอยู่มึกมึกไอ้บอกแม่
อืม อืม แล้วมันนี่นะกา
นะคนลาวไปเฮ็ดลำวงอยู่ถูก
อืมมันนี่นะกาเออมันนี่ได้รถมันนี่
มันเกิดมาเล็กน้อยอันนี้ มันรอออกข่าวบักโหน่งว่านะ
อ่ะจูมันยิงจูมันยิงนั่นบักพะมีแล้วก็อีมันยิงมาล่องมันนั่นก็อยู่ยืนยืนก็ได้อยู่ในลุงเสือมันนุ่งสูงนั่นแล้ว
เออไผขึ้นร้องก่อนนะ
มันยิงมาหำขึ้นร่องก่อนนะ
<laughs> จ้างร้องในจักเพลงถึงจับนะ
ถ้ากัน ก่อนนั่นก็ยังไม่ได้ชุดเขาว่า
เออผู้ใดเขาคบเลยป่ะนี่
เขาฮุบเลยมันนี่แหละเขา
ประมาณจักโมงเขาจับนะ
จักแล้วเขาว่ากลางคืนสิเพราะบ้านเขาจะขึ้นร่องแน่เนาะแบบเก้าโมงแน่เนาะ
เออ
เขาเห็นอยู่บ่าพอมีเพิ่นโพสต์ว่าหิวข้าวเด้เพิ่นว่าโลดเอ้าเฮาเราตื่นเช้ามาเฮาไปมุกไปมุกรถพี่ลุงโทรมาว่าเอ้าเจ้าบ่ได้ยินข่าวพามีบ่บ่เป็นหยังวะถูกจับเอ้าจับหยังเฮาแล้วว่าคดีหยังบ่ว่าคดีอันแนวอื่นบ่ดีบ่ล่ะว่าสิแม่นลักลอบเข้าเมืองเหรออ้าวเฮ็ดได้จังวะ
พนาแม่พนาบัตรนะมันมาถึงต้องมาท่องเที่ยวได้ชุมเฮาบัดไปทำงานทำงานได้เฮาไปร้องเพลงเอาเงินเข้าตูเนาะเพิ่นว่านะ
บ่ ทำงานก็ค่ะสมมุติว่าทางมันมีรำวงเขาเฮ็ดการเฮ็ดงานเขาเชิญไปเนี่ยบ่เป็นหยังคือเฮาไปสองเทื่อสามเทื่อก็บ่ได้ถูกจับ
แต่ว่าเขาถ่ายที่ถูกที่ทุบเพิ่นน่ะผิดเพิ่นเว้าน่ะ
บ่เกี่ยวดอก YouTube ซัง YouTube เขาไปเที่ยวประเทศไทยสิเป็นหยัง
ยูทูบประเทศเบิดประเทศเนาะ
อืม โอ๊ย
บ่แม่นสิมีแต่เขาว่ะมันนี่น่ะก็โย่เว้าไปสิว่าดิฉันมาเว้าว่าเฮาแฮ่งไห้ได้เฮาเนาะคนมันจักคิดจักแดนจักหาจักคิดจังเนาะไห้คือมันตั้งแต่ไห้บ่ได้กินข้าวมันก็แต่ว่านี่ว่าจันว่าแกเฮ็ดเพิ่งเฮ็ดเพิ่งบ่จนไม่ชมนี่บ่ได้กินข้าวข้าวนึ่งคือเก่ามันสิฮอดลูกแต่ว่า
มัน <laughs> เออๆ <laughs> เป็ดไก่ก็ให้ยั่วๆสิ
เออ ไก่เป็ดนั่นจักไก่งัวไก่หยังมันนี่นุกเนาะนอนข้างเดียวตายก็ลูกกะโหลกเอ้านอนอยู่กับบักนี่แล้ว
มันอยู่ผู้เดียวว่าเฮือนน่ะ เออเฮือนเฮ็ดใหม่น่ะ
อยู่กับผู้มันถูกนำกันนี่แล้ว
อัน
มันหาก็ขึ้นเนาะ
อืม
ดีใจบ่บัดนี้กินข้าวแซ่บนอนหลับบ่บัดนี้
เออมีแฮงเนี่ยสาธุเคยพอมันแม่นความเว้าดีให้ได้ออกมาอื่นนี่มีแฮงโลดสิพรโลดบ่ผันมือถือจับนั่นมันพรตัวเองผันพรนี่พรมาสิแหละพรแล้วก็หัวพรเอ้าเป็นหยังโทรของข่อยคือพรพรลงแท้เช้ามาแล้วว่าลูกถูกจับแล้วก็แม่นตัวเองใช่ให้ให้อันสิเป็นอื่นได้ลุงอันพรมจันพรมนี่นะว่าเอ้ามึงผันพรว่าลุงเอ็นจังเนาะพรเอพรเอ็นเนาะจักแล้วว่ะ
<laughs> <laughs> อืม อืม
ใช่แม่นลูกสิถูกจับโดดตายแล้วบอกนำลูกสองยำควมเท่านั้นว่า
โอเคเนาะบ่เป็นหยังก็ขอบใจทั้งพี่ลุงที่ไปส่งข้าวส่งน้ำน้องพามีกับน้องเท่เพิ่นก็ให้เพิ่นได้ออกไวๆก็ขอบใจ
อืม อืม สู้อืม ให้ออกไว้ให้อยู่ดีมีแฮงเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเด้ให้ทางเพิ่นมีอืม
อ่า นี่สาวกื่มก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี
นี่เรา เคยพ้อเคยเห็น